เสี่ยตาปัญญานิรันดร์กุลค่ะ มอบของขวัญให้หลานสาวคนโตนั่นก็คือน้องน้ำอุ่นนะคะ หลังจากที่เก็บไว้ให้ตั้งนานแล้วค่ะ ตั้งแต่เกิดเลยนะคะ น้องเห็นเนี่ยถึงกับร้องโอ้โหคุณผู้ชมค่ะเรียกได้ว่าสำหรับเสี่ยตานะคะ อยู่ในวงการบันเทิงมาเป็นระยะเวลานานแล้วค่ะ ก็คือต้องบอกว่าเป็นทั้งพิธีกรรวมถึงเป็นนักแสดงชาวไทยหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งแล้วก็ประธานบริษัท เวิร์คพอยท์ เอนเตอร์เทนเมนต์ จำกัดมหาชนนะคะ และเชื่อเลยค่ะว่าคุณผู้ชมค่ะเสี่ยตาปัญญานี่แหละค่ะเป็นที่รู้จักของคนไทยแทบจะทั้งประเทศนะคะในการผลิตรายการที่มีชื่อเสียงออกมามากมายเลยทีเดียวค่ะ โดยเสี่ยตาปัญญานะคะได้มีการแต่งงานกับภรรยาอย่างคุณวาสนานิรันดร์กุลค่ะ รวมถึงเสี่ยตาเองเนี่ยมีลูกทั้งหมดสี่คนนะคะ ได้แก่ คุณน้ำตาลปานวาด คุณน้ำหอมปานตา คุณน้ำทองปานฝัน แล้วก็คุณน้ำมนต์ปรวัตรค่ะ ลูกชายคนเดียวของเสี่ยตาปัญญานะคะ แล้วต้องบอกเลยคุณผู้ชมค่ะว่าตอนนี้เนี่ยเสี่ยตาปัญญาเองก็ได้เป็นคุณตาของหลานๆที่น่ารัก คุณตาเนี่ยมักจะออกมาเผยโมเมนต์ระหว่างคุณตากับหลานให้เหล่าแฟนๆเนี่ยได้ติดตามกันรวมถึงได้เห็นมุมน่ารักน่ารักอยู่บ่อยๆนะคะ ทีนี้ค่ะต้องบอกว่าคุณตานั้นเนี่ยหลงหลานแบบสุดๆเลยค่ะ เออเรียกได้ว่าเป็นครอบครัวที่ยังไงอ่ะครอบครัวใหญ่ที่อบอุ่นมากๆจริงๆนะคะ หลายๆคนชื่นชอบครอบครัวนี้มากๆค่ะ จนล่าสุดนะคะทางด้านของเสี่ยตาปัญญาเองเนี่ยก็มีการ มอบของขวัญให้กับหลานสาวคนโตนั่นก็คือน้องน้ำอุ่นค่ะ ซึ่งเป็นของขวัญครบรอบแปดขวบนะคะ เอ่อ เหมือนของขวัญนี้เนี่ยเคยได้มอบให้ไว้ตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะ แล้วก็เก็บมาให้ตอนที่น้องเขาโต เมื่อถึงเวลาที่สมควร ก็เลยนำมาให้หลานสาวค่ะ โดยทางด้านของเสี่ยตาปัญญาเนี่ยก็มีการโพสต์ข้อความเหมือนกันนะคะ ระบุว่ารับเอ่อของขวัญของขวัญชิ้นนี้เนี่ยคุณตาคุณยายมอบให้มอบให้หนูตั้งแต่หนูเกิดนะหลานน้ำอุ่น แล้วก็เก็บรักษาไว้ให้ ตอนนี้หนูโตพอแล้วอายุแปดขวบแล้ว คุณตาคุณยายขอมอบส่งคืนให้นะ เป็นขวัญเป็นกำลังใจให้ตัวหนูอุ่นนะครับ ทุกๆคนมีความสุขมากๆจากความดีความน่ารักสดชื่นของตัวหนูอุ่นเอง และส่งพลังกลับมาให้ทุกคนในบ้านมีความสุขไปด้วยครับ รักนะครับ หลานคนโตผู้เป็นที่รักของทุกคนครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นคุณตาที่น่ารักนะคะ หลานก็น่ารักเหมือนกันค่ะ ขนาดหลานเห็นของขวัญคุณผู้ชมคะยังทำหน้าตกใจขนาดนี้เลยค่ะคุณตา เอ้ย เจอของขวัญแบบนี้เนี่ยเป็นใครก็ต้องดีใจถูกต้องไหมคะ ยิ้มแก้มปริกันไปเลยทีเดียวค่ะ และนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวส์แล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม